ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
อ่าพี่ชื่อพิรสิทธิ์อัศวินนะครับ ชื่อเล่นชื่อตูนอยู่รุ่นหนึ่งเจ็ดนะครับ
วันนี้ครับเราสัมภาษณ์พี่คนนี้ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมพิทูลครับพี่โอ๊ตครับ
ผมชื่อณัฐวุฒิอินทิจันทร์ครับ ชื่อบูครับ ไอ อี หนึ่งแปดครับผม
ชื่อพยดาชินเจริญค่ะ ไอ อี หนึ่งแปดค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อ เอสค่ะ
พี่ชื่อหนูนะครับ ชื่อจริงก็ สุชาติภูวัฒนาครับ รหัสก็ ห้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ไอ อี หนึ่งหกนะครับ
ครับผมชื่อตองครับ ไอ อี หนึ่งเจ็ดครับผม ชื่อไพโรจน์ครับ
อ่าแล้วตอนนี้พี่ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อทำอยู่บริษัทพรไพศาลครับ
อ๋อชื่อวสินทร์สัตย์รัตน์ครับชื่อเล่นชื่อโอมครับ
อ๋อแล้วตอนนี้พี่ทำงานอยู่ที่ไหนอะครับ
อ๋อพี่ทำอยู่ที่ Sumitomo Electric Wiring System ครับ
เพราะว่า ไอ อี เนี่ยเป็นสามารถทำได้ทุกแผนกทุกอาชีพ สามารถเข้าได้กับทุกสาขาอาชีพการงาน มันจะทำให้เราเนี่ยหาอาชีพการงานได้ง่ายมากขึ้นครับ
ก็ปกติมีพื้นฐานเรียนอยู่เป็นช่างยนต์อยู่แล้วก็ อยากอยากมีการจัดการที่เป็นระบบของอุตสาหการเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ก็คือ เป็น step ขั้นต่อไปสูงสูงกว่าของเดิมที่ปปสปชอยู่ ก็เลยเข้ามาศึกษาในปตรี ครับ
เนี่ยครับ
เพราะว่าที่นี่มีความพร้อมทางด้านอาจารย์แล้วก็อุปกรณ์ในการเรียนเลยสนใจที่จะเรียนที่นี่
สาเหตุที่เลือกเรียนที่นี่ก็ ชื่อเสียงก็ดังอยู่นะจาก robot อะไรเงี้ยพี่ก็ได้ยินข่าวมาก็เลย มาเรียนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อพี่คิดว่าสาขานี้เราสามารถไปได้ได้ไกลครับผมความก้าวหน้ามันมีเยอะครับผม
คืออันดับแรกกับพี่ชายชวนมา ก็เลยบอกว่าเอ้ยเนี่ยพี่เรียนอยู่นะสาขาเนี้ยลองมาไหมอ่ะพี่ก็เลยลองมาสมัคร พอสมัครแล้ว ผ่านไปเทอมนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราใช่อ่ะมันใช่
ไอ อี คืออะไรครับ
อ๋อ ไอ อี นะคะคือ Industrial Engineering นะคะ แปลว่าวิศวกรรมอุตสาหการ เป็นวิศวกรรมที่เรียนเกี่ยวกับการจัดการ การควบคุม การวางแผน การออกแบบ ระบบการผลิต แล้วก็การดำเนินงานต่างๆ ในธุรกิจองค์กรนะคะทุกทุกๆองค์กรเนี่ยควรจะมีวิศวกรรมอุตสาหการ เพื่อให้การดำเนินงานเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด จุดเด่นของเรานะคะ จริงๆแล้วถ้าจะว่าว่าเป็นจุดเด่นเนี่ยเรียกว่าวิศวกรรมอุตสาหการเนี่ยเป็นที่อะไรที่เราเรียนกว้างๆรู้ลึกเนี่ยรู้ลึกรู้ได้นะคะแต่ว่าจริงๆคือเรารู้กว้างรู้ทุกอย่างก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเราชอบตรงไหน เราจะมุ่งไปที่ตรงนั้น ซึ่งทำให้เราสามารถทำงานได้ทุกๆส่วน ค่ะก็มีว่าอาจารย์รู้สึกภูมิใจมากกับบัณฑิต ภูมิใจมากนะคะที่ลูกศิษย์จบแล้วนะแต่ตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตรงนี้เป็นจุดแค่เริ่มแค่จุดเริ่มต้น ยังจะมีข้างชีวิตข้างหน้าอีกยาวไกลนะคะที่จะต้องออกไปทำงานออกไปรับใช้สังคมอยากจะให้บอกฝั่งบอกว่าให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะแล้วก็มีความขยันอดทนอดกลั้นนะในการตั้งใจทำงานแล้วก็เพื่อให้ ทุกทางบริษัทเนี่ยเขาเห็นว่า ไอ อี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ครับ
ดียังไงนะคะแล้วก็จะเป็นหน้าเป็นตาเป็นชื่อเสียงของเราต่อไป ค่ะนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่น่ารักนะคะเป็นนักศึกษาที่แบบอย่างเช่นสองคนนี้เป็นต้นน่ารักมากเลย <laughs> เห็นไหมว่าน่ารักมากนะ นะแต่ว่าอยากจะฝากเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยที่ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็เข้าห้องเรียนนะคะเข้ามาเรียนหนังสือกันอย่าโดดเรียนให้บ่อยนักนะอาจารย์ไม่ชอบเลยที่แบบเจอลูกศิษย์ ในมหาลัยทุกที่เลยค่ะยกเว้นในห้องเรียน
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์อรดีด้วยครับ
ยินดีมากค่ะยินดีมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ